สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GORILLA TV ด้วยนะครับผมโอเควันนี้นะครับผมพี่จะมาสอนเล่นกิจกรรมหน้าเว็บนะครับผมมันจะเป็นแบบเบราว์เซอร์ในตัวเกมนะครับผมซึ่งมีไอเทมถาวร เยอะแยะมากมายเลยในนั้นนะคือมีโทเค็นใหม่ด้วยนะเกี่ยวกับการสร้างเวทีนะครับผมถ้าเกิดอยากรู้ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูชุดนี้ก่อนมาอีกแล้วตู้สุ่ม8ทีดูด้วยดูด้วยนี่ คือพี่บอกเลยนะเว้ย คือจะบอกว่าไอ้ตู้แบบเนี้ยคือมันเหมาตู้เว้ยเป็นเฉพาะ ID พี่เปล่าไม่รู้วะ เหมาตลอดไม่รู้เหมาทำไมเหมาอะไรขนาดนั้นอ่ะเดี๋ยวลองเล่นสัก2ทีนะครับผมดูนะ มันน่าจะออกพวกชิ้นส่วนความทรงจำ นั่นไงบอกแล้ว ดูนะต่อไปนะครับผมน่าจะออกทางด้านของกล่องปืนโง่ๆไม่ก็ชิ้นส่วนความทรงจำนะครับดูนะครับผม ดูมันล็อกเขาล็อกไว้แล้วเขาล็อกไว้แล้วดูนะปึ๊บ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  เป็นไงบอกแล้วนะครับผมอะไรพวกนี้นะมันเป็นอย่างนี้นะครับผม ช่างหัวมันครับไม่ต้องไปเล่นมันนะครับผมโอเคถ้าเกิดใครอยากได้ก็เหมาตู้ไปนั่นนะโอเคและสำหรับคนที่อยากได้เพชรแบบนี้นะครับผมพี่ก็มีแอปดีๆนำเสนอครับเช็คอินทุกวันเอา coin ไปแลกบัตร True Money แบบฟรีๆเลยนะครับผมฝากไว้ด้วยลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมเพชร Free Fire ฟรีนะครับขอแนะนำแอปนี้เลยนะครับเป็นเกม Happy Dummy Slot นะครับผมซึ่งบางคนบอกมันเป็นการพนันมันไม่ใช่การพนันนะครับผมก็คือเล่นสนุกๆนะแต่สิ่งสำคัญคือมันสามารถเช็คอินรับเหรียญได้นะครับผมก่อนอื่นสำหรับคนที่โหลดนะครับผมให้กดคำว่าผูกและใส่รหัสพี่ลงไปก็จะได้เหรียญไปเล่นนะครับผมเหรียญไปเล่นตัวนี้สามารถ แปลสภาพกลายเป็นบัตร True Money ได้นะครับผมหรือค่าโทรศัพท์ก็ได้ก็เติมเข้าไปแล้วก็เติมเกมได้นะครับผมก็สำหรับคนที่ไม่อยากใส่โค้ดก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างกด มันจะเข้าโค้ดอัตโนมัตินะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผม แล้วเมื่อเราได้เหรียญเยอะปุ๊บเราก็นำมาแลกตรงนี้เลยบัตร True Money กดเข้าไปตรงนี้เลยนะครับผมมันก็มีตามจำนวนสูงสุด500 ทูนะครับผม ประมาณนี้เลยชิวๆเลยนะถ้าเกิดใครสนใจก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างนะครับอย่าลืมมาเล่นกันนะครับผมใส่โค้ดพี่ก็ได้นะครับผมก็ได้เหรียญไปด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยสำหรับคนที่หาเงินเติมเกมครับอย่าลืมกดผูกแล้วก็ใส่ โค้ดของพี่นะครับหรือถ้าเกิดใครไม่ใส่ก็ลิงก์ด้านล่างเลยกดไปเลยโหลดไว้แล้วก็เช็คอินทุกวันก็เอาเหรียญไปแลกเลยนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับคนที่สนใจเช็คอินทุกวันนะครับผมก็จะมีเพชรแบบพี่แบบนี้เลยนี่เติมแบบรายเดือนเอาเนาะก็ได้เพชรนะครับผมเดือนหนึ่งก็ตก 3,000 กว่าเพชรนะครับผมก็ประมาณนี้แหละชิวๆเลยนะครับผมสำหรับคนที่สนใจอย่าลืมใส่โค้ดพี่ด้วยจะได้ coin ไปแลกบัตร True Money แบบฟรีๆนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างเนาะโอเคเดี๋ยวเราเข้ามาตรง BEATz นะครับผมตรงนี้เลยนะครับผมนี่ช่อง2นะนี่เลยนะครับเข้าไปกิจกรรมหน้าเว็บตรงนี้นะครับเข้าไปเลย มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมจะมีไอเทมมากมายเยอะแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกัน เป็นการสร้างเวทีของเรานะครับผมนี่สามารถกดเล่นเพลงได้แต่พี่ขอ กดเสียงมันลงไปก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าเราก็ไม่รู้เนาะมีไอวอลใหม่มาด้วยนะครับผมนี่เลยปาการแสงเหนือแล้วก็อัศนีถล่มนะถมถล่มถล่มอะไรประมาณนี้อ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยนะครับผมเปลวเพลิงสีฉลาดอ๋อ เชดโดโคเทคาตานะเลยอันนี้มาแล้วนะครับผมก็คือรถ skin รถมอเตอร์ไซค์เองเติม199ป่ะประมาณนี้เหมือนเลื่อนขั้นนะครับเฮ้ย <coughs> ไอวอลไฟฟ้าสวย บอกเลยไอวอลไฟฟ้าสวยนะครับผมสามารถกดแชร์ได้กดแชร์ก็จะได้ทางหน้าของ น่าจะเป็นตั๋วLucky Royale นะครับ1ใบนะครับผมแล้วก็นี่เดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟังนะครับผมของพวกนี้จะมาในอนาคตตั้งแต่วันที่12 10 10 11 แล้วก็ 12 เป็นต้นไปนะครับผมก็มานี้เลยต้องแบ่งเป็น2ฝั่งนะครับผมกดรับนะครับผมกดรับปุ๊บมันจะเข้าไปสู่ภารกิจนะครับผม ซึ่งภารกิจนะครับผมมันก็จะอยู่ตรงช่อง2เนี่ยเราสามารถฟังเพลงได้นะครับผมและไอ้ข้างล่างที่เป็นรูปล็อกใช้3โทเค็นเนี่ยคือเราต้องเอาโทเค็นจากภารกิจมาก่อนนะครับผมถึงเราจะได้ไอเทมถาวรนะยกตัวอย่างนะกดไปตรงภารกิจนะครับผมข้างล่างนะช่อง2หน้าหลักแล้วก็ภารกิจนะครับผมทางด้านซ้ายมือดูเข้าเกมได้1อันเล่นเกมได้1อันแล้วก็เล่นกับเพื่อนได้อีก1อันแล้วก็เล่นเกมมากกว่า15นาทีนะครับผมก็ประมาณ15นาทีนั่นแหละสังหารศัตรู6คน10คนก็ได้แล้วแต่นะครับผมได้หมดเลยนะครับผมตรงนี้นะก็คือเป็นภารกิจรายวันนะครับเราก็จะได้โทเค็นสามเหลี่ยมนั่นแหละเหมือนแบบเป็นพินนั่นนะคือซึ่งตัวนี้จะใช้เป็นการปลดล็อกหน้าของเอฟเฟกกับเวทีนะครับผม เวทีพวกนี้ก็จะมีเอฟเฟกนะเดี๋ยวพี่ทำให้ดูนะครับมันจะมี2ฝั่งนะครับผม3โทเค็นจะปลดล็อกเอฟเฟกได้นะครับผมทางด้านขวามือ ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมเนี่ย smoke อะไรไฟเฟยเนี่ย เนี่ยก็คือเป็นพวกเอฟเฟกต์เห็นไหมกดปุ๊บปลดล็อก3อันครับมีไฟตรงรถมอเตอร์ไซค์แล้วเห็นไหมก็คือเป็นเอฟเฟกต์นะแล้วกดแชร์ก็จะเป็นรูปเวทีของเรานะครับผมทั้งหมดเลยนะ นี่เลยเอา smoke มาก่อนได้แค่อันเดียวครับอีกฝั่งหนึ่งคือ music นะมันจะเป็นเสียงใส่เข้าไปในเพลงลองไปกดเล่นดูนะครับผมเราก็จะแต่งเพลงของเราเองอยากให้มันใส่อันนี้ทุ้มๆหน่อยอะไรอย่างนี้ก็คือเอฟเฟกต์มันก็อยู่ในนั้นแหละนี่พี่ลองใส่เอฟเฟกต์นะนี่คือเอฟเฟกต์ของเวทีก่อนนะ smoke ควันอะไรประมาณนี้เดี๋ยวมีไฟมีสายฟ้าอะไรก็แต่งไปเลยเนาะโอ้โหชิวๆเลยนะผมนี่เห็นไหม กด smoke เนี่ยกดติ๊กถูกติ๊กออกได้นะครับผมก็เดี๋ยวมันเต็มแล้วก็กดแชร์ได้ด้วยนะแชร์ก็จะได้รับของรางวัลอีกนะส่วนเมื่อเราเก็บสะสมเอฟเฟกไปนะครับผมครบ3อันก็ได้อาหารแมวอะไรประมาณนี้แหละส่วนพวกนี้น่าจะเสียเพชรนะพี่คิดว่านะครับผมหรือไม่จะฟรีเราก็ไม่รู้นะก็ต้องรอดูก่อนนะครับผมส่วนรายละเอียดพี่อ่านดูแล้วก็คือมันบอกว่าให้เราอ่ะปลดล็อกทั้งหมดนะครับผม music ก็คือ4แผ่นเสียงเนี่ยสามารถใส่ในเพลง นี้ได้นะครับเพลงนี้ลองไปพี่ปิดเสียงนะเพราะว่ากลัวมันจะติดลิขสิทธิ์นะครับผมโอเคไหมเพราะว่ามันเป็นเพลงใน YouTube ด้วยนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมลองไปเล่นดูนะครับผมก็ชิวๆเนี่ยเพลงนะเรื่องเลื่อนดูนะครับใส่ดูนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยอย่าลืมมารับตรงนี้นะครับ skin ปืนก็ใกล้จะครบแล้วเนาะอีกประมาณ2วันวันนี้วันที่6ใช่ไหม7 8อีก2วันก็น่าจะได้แล้วนะโอเคไหม skin ปืนฟรีๆนะครับ Famash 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 เรียก Famash นะครับผม Famas นั่นเองนะครับผมตัวนี้เลยนะครับรับแบบฟรีๆไปเลยนะครับผมแล้วก็นี่ skin รถบิ๊กฟูนะสังหาร30คนนะครับผม <coughs> ไม่มีเอฟเฟกต์นะ เป็นบิ๊กฟุตธรรมดาธรรมดานะครับผมก็กดรับไป นี่เลยนะครับ30คนเท่านั้นเองนะครับผมไม่ธรรมดาเลย ก็หมดอะไรก็ได้30คนแหมมันระยะเวลาต้อง15หมดวันที่15นะครับผมเล่นยาวๆไปเลยเนาะ ชิวๆนะครับผม30คนเนี่ย น่าจะแป๊บเดียวนะครับผมสำหรับน้องพี่คิดว่าทำได้อยู่แล้วนะครับผม ก็ชิวๆเลยนะ ส่วนไอวอลนี่เดี๋ยวมันมีฟรีหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะน่าจะแต่พี่อยากได้ไอวอลไฟฟ้าว่ะ โทเค็นตรงนี้ก็รับมานะครับผมไอวอลอัศนีอ่ะสวยมากเลยนะเมื่อกี้ที่เราไปดูกันนะก็ลองกดเข้าไปดูครับมีไอวอลอัศนีด้วยนะพูดเลยเนี่ยในกิจกรรมนี้ชอบ คาตานะแล้วก็ไอชุดที่เป็นเปลวเพลิงอ่ะ สวย มอไซค์ด้วยอ่ะกิจกรรมนี้ก็ชอบไม่กี่อันนะครับผมส่วนทางด้านของตรงนี้นะครับผมพี่ก็สอนไปหมดแล้วนะครับผม <coughs> โอ้ยเชิญอะไรกันเยอะแยะ ก็อย่าลืมไปให้เพื่อนช่วยกันเก็บดาวนะครับผมแล้วมาเมนมาบอกพี่หน่อยว่าตี้ของเราดาวเท่าไหร่กันแล้วนะครับผมตี้ของพี่นะครับ385นะครับผมถือว่าเยอะเพื่อเก็บแผ่นเสียงระดับตำนานนะครับผมคือแผ่นเสียงจะอยู่กับเราตลอดไปนะครับคือกิจกรรมนี้ไม่ชอบเสียงนี้ว่าก็เปลี่ยนได้นะครับผมเท่ๆไปเลยนะครับผมนี่ก็เป็นกราฟบอกว่าใครเก็บรู้สึกว่าจะมีคนไม่เก็บอยู่คนหนึ่งนะเดี๋ยวค่อยจัดการมันนะ <laughs> ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็เอาเพื่อนมาดีๆประมาณนี้เลยก็ให้ช่วยกันเก็บนะครับผมส่วนกิจกรรมหน้าเว็บก็อย่าลืมไปทำกันได้ไอเทมถาวรด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยโอ้โห อะไรมันจะฟรีขนาดนี้นะครับส่วนตรงนี้ก็พี่สอนมาแล้วนะครับปั๊มดงปั๊มดาวปั๊มดงปั๊มดาวยังไงนะครับผมก็อย่าลืมไปดูกันนะครับโทเค็นก็เก็บไว้นั่นแหละ สามารถเพิ่มดาวได้ด้วยนะอะไรอย่างนี้เดี๋ยวพี่สอนอีกก็ได้นะถ้าเกิดอยากให้เมนได้หรือใครไปโหดอยากผ่าน3ดาวทุกด่านก็เมนมาคุยกันหน่อยดีว่าเราตึงแค่ไหนครับผมก็ประมาณนี้เลยอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยเจอคลิปต่อไปครับสำหรับคนที่อยากได้เพชร Free Fire ลิงก์อยู่ด้านล่างอย่าลืมใส่โค้ดพี่ด้วยนะเอา coin ไปแลกบัตร TrueMoney ฟรีเจอกันครับผม